สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณทางเข้าของ French Commander Bunker of Dien Bien Phu นะฮะหรือว่าเป็นบังเกอร์ของบรรดานายพลทหารฝรั่งเศสนะครับ ที่อยู่ในยุคสงครามยุทธการเดียนเบียนฟูนะ ตรงนี้นี่จะเป็นบริเวณจุดทางเข้านะ แล้วก็ด้านนี้นี่จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ ก็จะเป็นร้านจำหน่ายพวกอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะ ตรงบริเวณรอบๆของสถานที่เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีการก่อสร้างนะครับ นี่ครับมีรถบดอยู่นะฮะ รู้สึกจะมีการก่อสร้างทำถนนอยู่บริเวณด้านหน้านะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ มีทั้งภาษา Vietnam แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศ ด้านภายในของบังเกอร์ของนายพลทหารฝรั่งเศสพร้อมกันครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็เข้ามาบริเวณพื้นที่ด้านในของ French Commander Bunker นะครับ of Dien Bien Phu นะครับหรือว่า บังเกอร์ของนายพลทหารฝรั่งเศสนะครับที่ตั้งอยู่ที่เมืองเดียนเบียนฟูนะในประเทศ Vietnam นะ นี่ครับ ลักษณะของตัวบังเกอร์นะครับ ก็จะมีลักษณะยังเป็นด้านหน้าเนี่ยครับ ก็รู้สึกจะถูกทำด้วยตรงนี้นี่ ไม่แน่ใจว่าเขามีการปรับปรุงใหม่หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าปรับปรุงใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนปูนซีเมนต์นะครับ บริเวณด้านรอบนอกนะครับของบังเกอร์นายพลทหารฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นบังเกอร์ระดับชั้นนายทหารผู้ใหญ่หรือว่า ทหารระดับผู้นำเลยนะครับ ก็คือนายพลของทาง ฝั่งฝรั่งเศสนะฮะ เนี่ยครับลักษณะพื้นที่ด้านภายในนี่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับบริเวณรอบๆนี่ก็จะถูกล้อมรอบด้วยรั้วนะฮะ นี่ครับส่วนใหญ่นี่ก็ภาษาอังกฤษ แทบจะไม่ค่อยมีนะคำอธิบายต่างๆนะครับ คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะมีความเกี่ยวเนื่องหรือว่าเกี่ยวข้องกับสงครามในยุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะ สมัยก่อนนี่ก็จะเป็นการสู้รบระหว่างฝ่ายเวียดมินหรือว่า Vietnam นะฮะกับทางด้านของ กองกำลังทหารฝรั่งเศสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินให้ชมบรรยากาศบริเวณรอบนอกไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะพา ไปยังจุดบริเวณด้านในบังเกอร์นะครับว่า ลักษณะด้านภายในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณรอบนอกนะฮะ เมื่อกี้นี่สังเกตว่าจะมีพวก กลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นนักท่องเที่ยว ชาวท้องถิ่นนะครับที่มาเที่ยวที่ทางด้านของ บังเกอร์แห่งนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวเรา เดินลงไปบริเวณด้านล่างนะครับ นะครับจุดบริเวณด้านล่างก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับเดินลงมาบริเวณด้านล่างครับแล้วก็เดินเข้าไป บริเวณด้านภายในนะครับเนี่ยฮะ บังเกอร์ที่ กลุ่มกองกำลังทหารฝรั่งเศสนี่ทำเอาไว้นะครับหรือว่า French Commander นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านภายในครับก็มีการ เปิดไฟส่องสว่างนะครับ นี่ครับข้างในนี่ก็ดูไม่ค่อยคับแคบหรือว่าอึดอัดเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกทหารเวียดกงหรือของ Vietnam สร้างไว้นี่ก็จะมีลักษณะคับแคบแล้วก็มืดนะครับ นี่ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นพวก แผนผังนะพื้นที่ด้านภายในนะฮะ ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะเป็นภาษา Vietnam นะครับ เนี่ยก็จะมีการบอกเป็นพิกัดต่างๆนะฮะ นะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนนะฮะ ด้านภายในนี่โล่งก็ด้านนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ฐานบัญชาการของ กองกำลังทหารฝรั่งเศสนะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะมีเป็นประวัตินะฮะ นะครับกองกำลังนายพลทหารนะฮะ นะครับ จำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะมีบอกหมดนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับไม่มีภาษา อังกฤษเลยนะครับ ภาษาที่เห็นเนี่ยก็จะมีเป็นภาษา Vietnam แล้วก็เป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะ นะครับด้านภายในนี่ค่อนข้างจะเย็นนะฮะ ไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นฐานบัญชาการของกองกำลังฝรั่งเศสใน ช่วงยุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นจุด บริเวณ ด้านบันไดนะครับเป็นขั้นนะฮะ นะครับ คือบังเกอร์ตรงนี้นี่ผมว่าก็ค่อนข้างจะอยู่สบายดีเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอึดอัดมากนะแต่ถ้าเป็นของพวกทหาร Vietnam หรือเวียดกงเนี่ยลักษณะจะคับแคบอึดอัดอย่างที่เราเห็นในอุโมงค์กูจีนะฮะซึ่ง ทางฝ่ายทหารเวียดกงเนี่ยใช้ในการ สู้รบกับทางด้านของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรก็คือสหรัฐอเมริกาในยุคสงครามเย็นหรือว่าสงคราม Vietnam นะฮะ นี่ครับตรงด้านนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณทางออกแล้วนะครับ นะครับทางที่จะออก นะครับก็ จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณทางออกนะครับ นะครับเราก็ จะเห็นนะว่ามีการก่อสร้างเป็นลักษณะคล้ายๆกับป้อมนะครับแต่เขาจะเรียกกันว่าบังเกอร์นะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดทางขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปยังบริเวณ จุดด้านบนนะครับนี่ครับส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ ตัวบังเกอร์นะครับ ก็เป็นบังเกอร์ที่ สำหรับกองกำลังทหารฝรั่งเศสนะครับในช่วงยุทธการเดียนเบียนฟูนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางฝั่งของกองกำลังทหารฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะฮะแล้วก็กองกำลังเวียดมินหรือว่า Vietnam นะก็มีชัยชนะแล้วก็ มีเอกราชหรือว่าอิสรภาพนะฮะไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจหรือว่าการปกครองของฝรั่งเศสอีกต่อไปนะครับ ก็สำหรับบังเกอร์ของ นายทหารฝรั่งเศสหรือว่านายพลนะครับของทางกองกำลังทหารฝรั่งเศสเนี่ย จะเปิดทุกวันนะแล้วก็จะเปิด2ช่วงเวลานะครับช่วงแรกนี่รู้สึกจะตั้งแต่เช้าประมาณ 7:30 น.นะไปจนถึง 11:30 น.แล้วก็ช่วงบ่ายนะฮะอย่างที่ผมมาเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง จนไปถึงประมาณ ช่วงเย็นนะครับ 17:30 น.นะฮะค่าเข้าชมนี่จะอยู่ที่ประมาณ ราคา 20,000 ดงหรือประมาณ30 บาทนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ นี่ครับก็จะเป็น บริเวณพื้นที่ของ รอบนอกนะฮะเนี่ย ก็จุดตรงนี้นี่ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ เหมือนกับตรงเนินเขา A1 หรือว่า A1 Hill นะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่ามาชมนะครับสำหรับการมาเที่ยวที่เดียนเบียนฟูเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ใน ยุคยุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวของบังเกอร์ของนายพลทหารฝรั่งเศสในยุคสงครามเดียนเบียนฟูครับที่ตั้งอยู่ที่เมืองเดียนเบียนฟูของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ